สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมและรับฟังปัญหานะครับ ทีเนี้ยก่อนจะไปรับชมและรับฟังปัญหาเดี๋ยวครูขออนุญาตไปนั่งทางด้านหน้า จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวถ้าคลิปไหนเนี่ยที่ครูจะอัปโหลดลงไปใน YouTube เนี่ย เดี๋ยวครูขออนุญาตแนะนำตัวครูอย่างนี้นะครับนะตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมผม ครูพรเทพพัดเปลี่ยนแนะนำตัวเองนะครับว่าเป็นครูชื่อพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ ครูทำงานอยู่ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำนักพัฒนาสังคม กรุงเทพมหานคร นะโรงเรียนของครูเป็นหน่วยงานหนึ่งของกรุงเทพมหานครถือว่าครูนะครับก็ได้ช่วยประชาสัมพันธ์หน่วยงานของครู นะครับ ท่านก็จะได้ทราบว่า ในหน่วยงานของกรุงเทพเนี่ยนะครับก็จะมีครูเนี่ยที่เขาสอนอยู่ตามโรงเรียน แต่การสอนอยู่ตามโรงเรียนก็เหมือนสอนอยู่ในกรอบในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆซึ่งอาจจะมีผู้เรียนเข้ามาเรียนแค่ไม่กี่คนต่อรุ่น แต่การที่ครูทำความรู้ลงไปในสื่อออนไลน์ในโลกโซเชียล สามารถเอาความรู้ที่จะสอนแค่คนอยู่ในกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งทำไมครับ
ได้มา
ไปสู่กลุ่มคนที่มากขึ้นได้ก็แสดงว่าครู ก็ทำงานได้คุ้มค่ากับเงินเดือนกับภาษีที่ท่านจ่ายมา แล้วคลิปที่ครูทำก็ไม่ใช่คลิปในสิ่งที่มันผิดกฎหมายอะไรถูกไหมครับมันเป็นการให้ความรู้ ทั้งผู้เรียนครูลูกศิษย์ครูที่อยู่ในห้องก็รู้ คนที่สนใจก็สามารถที่จะทำไมครับ
รับรู้
เข้ามาเรียนรู้ได้ถ้าท่านใฝ่รู้ เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชม ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สำหรับวิดีโอคลิปนี้จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับมารับชมและรับฟังปัญหา จากผู้ชมท่านหนึ่งที่รับชมคลิปของครูแล้วมีการคอมเมนต์ตั้งคำถามกลับเข้ามาที่ครูนะครับ คลิปนั้น ครูตั้งชื่อหัวข้อว่า แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เมื่อรีเลย์สตาร์ทเสีย สตาร์ทเท้าก็ไม่มี เข็นกระตุกก็ไม่ได้ นั่นแสดงว่าไอ้หัวข้อเนี้ยมันต้องเป็นรถที่ใช้ระบบส่งกำลังงานแบบสายพาน เพราะข้อแม้เลยของรถที่ใช้ระบบส่งกำลังงานแบบสายพานรถออโต้หรือเรียกให้ถูกคือครูก็ย้ำเสมอ เขาเรียกว่าระบบส่งกำลังงานแบบ CVT รถที่ใช้ระบบส่งกำลังงานแบบ CVT สตาร์ทที่ต้องให้มาแน่นอนเลยคืออะไรครับ สตาร์ทไฟฟ้าหรือสตาร์ทมือ ส่วนสตาร์ทตีนหรือสตาร์ทเท้า บางยี่ห้อก็ให้บางยี่ห้อก็ไม่ให้มา แล้วบางยี่ห้อที่เขาให้มาเจ้าของรถบางคนก็ไปทำไมครับ
ถอดออก
ไปถอดมันออก นะครับครูก็เลยมาทำคลิปว่าถ้าในกรณีรีเลย์สตาร์ทเสีย คุณก็จะต้องรู้ก่อนว่ารถของคุณเนี่ยรีเลย์สตาร์ทมันอยู่ตรงไหน แล้วเวลาคุณจะไปต่อตรงรีเลย์สตาร์ทคุณก็ต้องมีอุปกรณ์ใช่ป่ะครับคือครูก็ให้คำแนะนำว่าก็ควรจะทำสายไฟ หรือหาเหล็กแหลมอะไรก็แล้วแต่การ DIY การประยุกต์ นะแล้วครูก็ไม่ได้บอกว่าแก้ปัญหาตรงนั้นมันใช้ได้กับทุกยี่ห้อทุกรุ่น ไม่ได้เคยบอกมันทำได้แค่เป็นบางยี่ห้อบางรุ่น เพราะนั้นถ้าเกิดรีเลย์สตาร์ทคุณเสียสตาร์ทเท้า มันไม่มีหรือมันมีแล้วคุณไปถอดมันออกแล้วรถออโต้มันเข็นกระตุกได้ไหมครับพี่ปุ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ครูก็แนะนำไปเป็นความรู้พื้นๆทั่วๆไป ท่านผู้ชมท่านนี้น่าจะเป็นสุภาพสตรีไม่ใช่หน้าต้องเป็นสุภาพสตรีแหละเพราะอะไรนะเขาถามครูมาว่า ทำตามแล้วไม่ติดทำยังไงคะ ทำตามคือต่อตรงที่รีเลย์มั้งมันมีรายละเอียดมาแค่นี้นะครับ ทำตามแล้วไม่ติดทำยังไงคะ อาการขับมาแล้วดับ สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าไม่ติดค่ะอาจารย์ชัวร์เลยผู้หญิง แสดงว่าก่อนหน้านี้รถมันสตาร์ทติดใช่ไหมครับแล้ววิ่งวิ่งมาแล้วมันทำไมครับ
ติดครับ มันดับ
มันดับ อ่ะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเครื่องยนต์ที่เติมน้ำมันเบนซิน เพราะฉะนั้นข้อแม้ของเครื่องยนต์เบนซินถ้ามันจะสตาร์ทติดได้ทำงานได้เป็นปกติมีกี่องค์ประกอบ3องค์ประกอบ ใน3องค์ประกอบนี้คุณจะเอาอะไรเป็น1 2 3ก็ได้เพียงแต่ครูก็ย้ำว่าคือครูนึกอะไรได้ก่อนคือครูก็เอาอันนั้นมาก่อน กำลังอัด น้ำมันเชื้อเพลิงระบบจุดระเบิด เดี๋ยวครูจำลองสถานการณ์คือคืนก่อนนะเพราะครูแคปหน้าจอให้พี่ปุ้ยเดี๋ยวครูจำคำถามเขาไม่ได้อ่ะ คืนคำถามไปก่อน อ่ะ ครูออนสวิตช์ รถของเราถ้าเป็นรถหัวฉีด เบื้องต้นเปิดสวิตช์ รถหัวฉีดโดยส่วนใหญ่ไฟหน้าปัดจะติดเลยใช่ไหมครับไฟโชว์หน้าปัดจะติด
ใช่
หลอด Engine Check ติดประมาณ 2 ถึง 3 วิแล้วจะดับ แล้วให้สังเกตต่อไปว่าทุกครั้งที่ติดให้ทุกที่เปิดสวิตช์กุญแจ ถ้าเราไม่ได้หูตึงนะครับ เราจะต้องได้ยินเสียงอะไรครับ
ปั๊ม
ปั๊มมันหมุนมันทำงานแล้วจะเงียบไปพร้อมกับหลอด Engine Check
เช็ค
ติดใช่ป่ะครับ
ติด
ติด ทีนี้สมมุติว่า ถ้าเราขับขี่ไป นะแล้วน้ำมันหมดถังครูถามว่าดับไหมครับ
ดับ
รถดับไหมครับท่านผู้ชม ดับ
ไม่มีน้ำมัน
แล้วคุณเปิดสวิตช์กุญแจใหม่ไฟหน้าปัดติด หลอด Engine Check ติดปั๊มหมุนไหมครับ
หมุน
หมุนไหมครับน้ำมันหมดปั๊มหมุนไหมครับ
หมุน
หมุนครับ เนี่ยหนูก็ฟังแล้วผมก็ฟังแล้วปั๊มก็หมุน แล้วคุณสตาร์ทให้ตายเลยติดไหมครับ ไม่ติดครับ
ไม่ติด น้ำมันหมด
เพราะน้ำมันมันหมด
หนึ่งแล้วนะ
แล้วครูรู้รายละเอียดไหมครับว่ารถของคุณสตาร์ทไม่ติดมีเบื้องต้นอะไรคือครูไม่รู้เลยคำถามมาแค่นี้เอง เคลียร์นะ อ่ะเดี๋ยวครูจำลองสถานการณ์ต่อรถคันนี้มีน้ำมันอยู่นะ ครูสมมุติว่า ขับมาแล้วปั๊มมันล็อกหรือปั๊มมันเสีย on ติดนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะดึงปลั๊กที่ปั๊มออก
อืม
ดับไหมครับ
ดับ
สตาร์ทต่อติดไหมครับ
ไม่ติดแล้ว
แล้วคุณสตาร์ทจนแบตเตอรี่หมดเลยจนเกลี้ยงเลยแล้วคุณไปต่อตรงรีเลย์ถามว่าเครื่องยนต์คุณกลับมาหมุนได้ แต่ปั๊มมันจ่ายน้ำมันไปที่หัวฉีดไหมครับ
ไม่จ่าย
ดับไหมครับ
ดับ
ดับครับ
ไม่มีน้ำมัน
อ่ะครูเสียบปลั๊กปั๊มหัวฉีดกลับเอ้ยโทษปลั๊กปั๊มกลับ อ่ะแล้วเดี๋ยวครูจำลองสถานการณ์ว่าเดี๋ยวครูจะมาดึงปลั๊กหัวฉีดออก ติดใช่ป่ะครับ
ติด
สมมุติคุณวิ่งไป สายจากกล่อง ECU หรือกล่องมาที่หรือจากกล่อง ECM มาที่หัวฉีดทำไมครับขาดปลั๊กหลุดปลั๊กหลวมอ่ะครูดึงปลั๊กหัวฉีดออก ดับไหมครับ
ดับ
อ่ะครูสตาร์ทใหม่ ติดไหมครับ
ไม่ติด
ไม่ติด
เครื่องหมุนแต่ไม่ติด
ครูปิดสวิตช์กุญแจแล้วครูแก้ปัญหา มันต้องเอารถมาตรวจสอบใช่ป่ะครับถามคือตอบไม่ได้หรอกเนี่ยครูเสียบปลั๊กหัวฉีดกับครู on สวิตช์ ติดไหมครับ
ติด
ติด แล้วสมมุติวิ่งวิ่งไป สายหัวเทียนหลุด ปลั๊กหัวเทียนหลุดหัวเทียนบอด สตาร์ทติดไหมครับ
ไม่หลุดไม่ติดไม่ติด
เอาง่ายๆไม่มีไฟไปกระโดดออกที่หัวเทียนจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่วิ่งวิ่งมาแล้วไฟไม่ออกหัวเทียนเครื่องยนต์ดับไหมครับ
ครับ
ดับ พอเครื่องยนต์ดับแล้วคุณก็กดสตาร์ทมือ กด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 เครื่องหมุนแต่มันติดไหมครับ
ไม่ติด
ไม่ติดพอไม่ติดไฟที่แบตเตอรี่
หมด
หมด ทำยังไงก็ไม่ติด เพราะฉะนั้นไอ้ที่คือครูนำเสนอไป ครูแค่บอกว่าในกรณีคุณกดสตาร์ทมือไม่ทำงาน แต่ระบบอื่นของคุณเป็นปกติ เราก็ใช้วิธีไปต่อตรงใช่ป่ะครับผ่านตัว รีเลย์สตาร์ท คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ในกรณีของคุณวิ่งมาแล้วดับ ดับเสร็จสตาร์ทไม่ติด แล้วคุณก็กดสตาร์ทมือจนแบตหมด พอสตาร์ทมือแบตหมดคุณก็มาอะไรต่อสตาร์ทตีนสตาร์ทเท้า อ่ะจำลองสถานการณ์อีกทีหนึ่ง ติดใช่ป่ะครับอ่ะ
ติด
แล้วเดี๋ยวครูสมมุติว่าปั๊มของเราเนี่ยมันมีปัญหา ก็นี่ไงติดแล้วทำไมครับดับ
ดับ
ติดไหมครับ
ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดแต่เราไม่ได้ไปหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรแต่เราพยายามที่จะทำไมครับ
สตาร์ท
กดสตาร์ทมือจนแบตมันหมด พอแบตมันหมดเสร็จปุ๊บ รถคันนี้มีอะไรครับ
สตาร์ทเท้า
สตาร์ทตีนสตาร์ทเท้าอ่ะครูสตาร์ท ติดไหมครับ
ไม่ติด
เนี่ยกุญแจครูยังเปิดอยู่เลยเนี่ยใช่ป่ะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่ใช่ช่าง คุณก็ต้องเข็นรถไปหาใครครับช่าง
ช่าง
ให้เขาทำการวิเคราะห์ ถ้าคุณเข็นมาที่โรงเรียนได้คือครูก็จะไปวิเคราะห์วิเคราะห์เสร็จก็ต้องไปตรวจสอบใช่ไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร ทีนี้คือครูสมมุตินะครับ ครูก็มาเช็คอ้าว นี่ไง ปลั๊กเข้าปั๊มมันทำไมครับมันหลุดอ่ะมันหลุดเสร็จคือครูเสียบกลับ
หลุดหลวม
เสียบแล้วนะแล้วตอนนี้สมมติสตาร์ทมือคุณใช้ไม่ได้แล้วเพราะคุณเล่นจนแบตหมดไปแล้วครูก็เปลี่ยนมาสตาร์ทตีน เนี่ยติดป่ะครับ
ติด
ติด ดังนั้นคลิปที่ครูทำไปคือทำปัญหาแค่ว่าถ้าสตาร์ทมือมันไม่หมุน รีเลย์มันพังมันคือการแก้ปัญหาต่อตรงโดยไม่ได้ใช้ตัว รีเลย์ ส่วนถ้าเกิดรถของคุณสตาร์ทไม่ติดคุณต้องไปหาสาเหตุ ใช่ไหมฮะ ล่าสุดจำได้ไหมครับ Smash Revo อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบคืนแล้ว น้ำมันเบนซินในถังมันเน่ามันเหนียวมันบูด ใช่ไหมฮะพอมันเหนียวมันบูดปุ๊บวาล์วเนี่ยว่าตอนมันเปิดเพราะมันเจอเพลาลูกเบี้ยว ไปเตะกระเดื่อง แล้วกระเดื่องก็ไปทำไมครับไปกดวาล์ว วาล์วมันจะยุบตัวชนะแรงดันของสปริงวาล์วเปิด แต่ตอนวาล์วมันปิดน้ำมันเบนซินมันเหนียวเป็นยาง สปริงมันพยายามจะยืดตัวกลับแต่วาล์วมันติดตายมันเหนียว ลูกสูบมันไม่ได้รีรอเลยลูกสูบทำไมครับ
ชน
ตึ้มชนวาล์ว วาล์วคดไหมพี่ปุ้ยคันนั้น
โคตร
วาล์วคด พอวาล์วคด จังหวะดูดไอดีเข้ามาได้ แต่จังหวะอัดวาล์วมันปิดไม่ได้ไอดีมันเหลืออยู่ในห้องเผาไหม้ไหม
มา
ไม่เหลือครับ
ย้อนไป
มันไม่มีไอดีในห้องเผาไหม้เพราะวาล์วมันคดแล้ววาล์วมันรั่ว พอวาล์วมันรั่วเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็กดสตาร์ทมือเครื่องยนต์หมุนไหม
หมุน
หมุน แต่มันติดไหมครับ
ไม่ติด
มันไม่ติด รถสตาร์ทไม่ติด ไปหาช่าง นะ ถ้าอยู่ละแวกแถวโรงเรียนก็พอเข็นมาให้ครูดูได้แต่ครูก็ออกตัวแบบล้อฟรีแบบ burn ยางเลยว่า ไม่ได้บอกว่ามาหาครูที่โรงเรียนแล้วครูรับจบใช่ป่ะครับ เพราะครูก็ได้บอกไปแล้วว่าคือครูทำเนี่ยคือครูก็ต้องดูอะไรหนึ่ง ศักยภาพตัวครูด้วยว่า ความรู้ความสามารถครูไปได้แค่ไหน
เบื้องต้น
สองดูศักยภาพของอะไรครับเครื่องมือ
<chuckles>
รถรุ่นใหม่ต้องใช้ OBD วิเคราะห์ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
แล้วที่เนี่ยมันเป็นหน่วยงานราชการไม่ใช่ว่าจะซื้ออะไรก็ซื้อได้ ถ้าครูใช้เงินส่วนตัวของครูซื้อ แล้วเวลาคุณเอารถมาให้ครู service แล้วครูขอเก็บค่า service บางคนไปบอกว่าเป็นโรงเรียนเก็บได้ไงอ้าว มันไม่ใช่ของโรงเรียนเนี่ยมันคือของครูใช่ป่ะครับ
อืม
ก็ต้องดูเครื่องมือเนี่ยมันไปถึงกับรถยี่ห้อนั้นรุ่นนั้นไหม และ3คือศักยภาพด้านอะไรครับอาคารสถานที่
ที่
นั้นไม่เคยบอกว่า พรเทพรับจบทุกเคสไม่ใช่แต่ถ้ามาถึงแล้ว ก็จะ ไปดูให้ ไปตรวจสอบให้ นะไม่ได้แล้งน้ำใจ ยกเว้นว่ามันภารกิจ สำคัญกว่าคือครูต้องขอโทษไว้ว่าไว้โอกาสหน้า ก็ประมาณนี้นะครับนั้นถ้ารถท่านยังไม่ติดอยู่ท่านก็เข็นไปฮะเข็นไปร้านลุงปุ้ย ให้ช่างแถวนั้นดูให้ ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ